สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเมื่อสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้ สิพามาเลี้ยงหมูป่าเนาะจ้า ฟาร์มหมูป่า เลี้ยงอาหารแล้ว นะคะ เลี้ยงอาหารแล้วก็เอาผักบุ้งมาให้กินต่อ หมูป่ากำลังน่ารักเลยนะคะกำลังตาฮักตาแพง มื้อนี้เพจจันสุวรรณนะคะ ช่อง YouTube จันสุวรรณนะคะ ชีวิตบ้านๆมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งหมูป่าเด้ กำลังเลี้ยงหมูป่า เป็นของเจ้าของเองค่ะบ่ได้เป็นฟาร์มคนอื่นเนาะ เป็นฟาร์มของเจ้าของเองจ้า แต่ก่อนเคยเป็นฟาร์มหมูขุน หมูขุน บัดนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นหมูป่านะจ้ะ หมูป่ามาเลี้ยงง่ายกว่าเนาะ ก็เลยเลี้ยงหมูป่า คือว่าหมูป่ามันทนร้อนได้แหมพี่น้อง บ่ได้อาบน้ำให้มันมันก็อยู่ได้หยังประมาณนี้นะคะ แต่ว่าต้องให้กินผักกินหยังเด้ อ่า อันนี้นะคะ มีผักมีหยังเสริมวิตามินให้หมูเนาะ คราวเดียวหนึ่งพี่น้องหมดแล้ว คนเกี่ยวผักบุ้งมาให้ติ มดแดงกัดว่าซั่น พี่น้องถามว่าอยู่ไสน้อ อยู่อำเภอใดน้อ อยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ จังหวัดศรีสะเกษเด้อ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ อันนี้น้อยแหน่เพิ่นก็สิกินอันนั้นแหน่ เพิ่นก็กินน้อยแหมพี่น้อง แบบว่า อั่น ก็ให้เท่า ให้ ให้น้อยอยู่ดอก แต่ว่าก็คือว่าแล้วตัวนั้นหลายแย่งกันยุ่มย่ำยุ่มยำแหมพี่น้องแหม แย่งกันเนาะ อ่า อันนี้ อันนี้เป็น เป็นคอกตัวเมียบ่ ตัวเมียก็มีนะคะ มีตัวเมียตัวผู้ก็ยังเป็นสาวอยู่จ้ะ อันนี้เป็นสาวยังไม่ได้ผสมนะคะ คือมันสิผสมเองมันแล้วก็บ่จักดอก บางเทื่อเราก็บ่ได้เบิ่งเนาะ จ้ะ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กำลังผสมนะจ๊ะ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กำลังผสม อันนี้ให้กิน นะคะ ผัวกับเมียขังใส่กันแม่จ๋า ผู้บ่าวกับผู้สาวขังใส่กันตัวนี้ อันนี้ฝั่งนี้คือ คุณแม่ คุณแม่กำลังจะคลอดนะคะ คุณแม่กำลังจะคลอดแล้ว คุณแม่อ้วนท้วนจุปูจีปีเข้าว่ากำลังจะคลอดนะจ๊ะ สามตัว กำลังสิออกลูกไหม เดี๋ยวก็ได้แยกละจ้า ให้ลูกดกๆเด้อ วันนี้มาเยี่ยมชมฟาร์มหมูป่านะคะ พาพี่น้องมาเบิ่งหมูป่าเนาะ ถามว่าขายไหม ขายจ้า เลี้ยงขาย บ่ได้แพงไว้ดอกจ้า ขาย อันนี้ก็ลูกแม่ แม่ก่อนแม่จ้า มัน มันบ่ค่อยได้ลูกแหม อันนี้มัน มัน มัน มันรอดตายเนาะ มันร้อนแรงแหมพี่น้อง เออ มันรอดตายได้เท่านี้เนาะจ้ะ นี่คอกนี้เนาะ อันนี้มาฝั่งนี้นะคะ โอ้ย ฮ้อนคัก อันฝั่งนี้ ตัวนี้ก็สิเป็นอีกรุ่นหนึ่ง หมูก็นอนเซาหาบหาบอยู่เด้พี่น้อง นอนเซา นี่ก็รุ่นหนึ่ง กำลังจุปูจีปี คนละรุ่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นฟาร์มหมูป่าทั้งหมดเลย ค่อยๆเลี้ยงไปแม่พี่น้อง เลี้ยงเล่นๆหัวๆไป มีผักมีหยังเราก็ได้กิน เนาะจ้ะ เก็บผักเก็บหยังให้หมูป่ากินแหน่จั่งซี้นะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าถ้าไปเลี้ยงหยังอีกหรือว่าไปไสมาไสก็สิลงเก็บข้อมูลมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะ อันนี้เป็นบ้านเจ้าของแล้วจ้ะนี่ อ่า เป็นแกบเป็นหยังนี่ล่ะของเจ้าของนะจ๊ะเนาะ จ้า แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ